สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูนันทัชพร ทวีชาติเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องคำกริยานะคะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับวันนี้ครูก็มีบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์นะคะ มาฝากให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ เชิญนักเรียนไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
คำกริยา สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะพาน้องๆ ไปรู้จักกับคำกริยากันนะครับ น้องๆ อยากรู้จักกับคำกริยากันหรือยัง ถ้าอยากรู้กันแล้ว เรามาทำความรู้จักกับคำกริยากันเลยครับ คำกริยา คือคำที่แสดงอาการของคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ เรามาดูตัวอย่างคำกริยาและประโยคกันนะครับ คำว่าแถลง ผู้สมัครแถลงนโยบายของตน คำว่าคัดค้าน ก้องคัดค้านการตั้งชื่อกลุ่ม คำว่าขีด นักเรียนขีดกากบาทลงในบัตรคะแนน คำว่าหย่อน นักเรียนหย่อนบัตรลงในกล่อง คำว่านับ ทุกคนช่วยกันนับคะแนนเสียง เรามารู้จักกับคำและประโยคของคำกริยาเพิ่มเติมกันนะครับ เริ่มจากคำว่า กระโดด กระต่ายกระโดดไปมาอย่างร่าเริง คำว่าอ่าน พลอยอ่านหนังสือ คำว่าเป่า พ่อเป่าขลุ่ยอยู่ริมลำธาร คำว่าตรวจ ครูการดาตรวจการบ้าน คำว่าถู พลอยช่วยแม่ถูบ้าน สนุกกันไหมครับ อย่าลืมนะครับว่าคำกริยาคือคำที่แสดงอาการของคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ วันนี้เวลาหมดแล้ว ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สรุปสั้นๆก็คือคำกริยาคือคำที่แสดงอาการของคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่นั่นเองค่ะ ค่ะเราก็ได้เรียนจบลงไปแล้วนะคะ เรื่องคำกริยานะคะ ครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษานะคะ ในหน้า 130 ก็คือให้นักเรียนเลือกเติมคำกริยาลงในช่องว่างของประโยคให้มีความหมาย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ